สามสองหนึ่งเริ่มอื
ผมต่อให้นะผมต่อให้ผมต่อให้ แล้วนะแล้วนะสามสองหนึ่งตัด
ม อืม อืม
<laughs>
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมไอเวน Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมาทำตามคำขอของ ท่านผู้ชมคนหนึ่งนะครับผม มาเล่นผลบิ๊กมัมให้ทุกๆคนดูนั่นเอง เหมือนคลิปนี้ผมจะโดน nerf นะ เพราะว่าผมยังเล่นผลบิ๊กมัมไม่เป็นเลยผมไม่เคยจับ <laughs> อ่ะ อ่า ตามสายผลนะครับผม ก็เป็นเซตปืนนะฮะ ปืนเป็นปืน Acidum Rifle นะครับผม ปืนพิษของเรานั่นเอง แล้วก็ดาบเอาไว้ชิ่งหนีนะ ดาบเจเต้หาง่ายๆเลยนะผมในโลกสอง ตีสโมเกอร์ใกล้กับอ่าโรงงานของ บอสรอ นะ รอ <laughs> รอ รอต่อไปนะฮะ <laughs> รอเว้นต่อไป อ่ะ กว่าเว้นจะทำคลิปให้ทุกคนดูเนี่ย แล้วก็อ่า ช่วงเนี้ยผมเรียนนะผม ผมก็เชื่อว่าเออทุกคนก็คงจะเรียนเหมือนผมนั่นแหละ เออ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยมีเวลามาทำนะ หรือว่า ก็คือแบบผมผมก็อยากเล่นเกมของผมอ่ะ เออ ใช่ใช่ไหมผมก็แบบเขาเรียกว่าไงเสาร์จันทร์ถึงศุกร์ผมก็ ไม่ค่อยได้มานั่งเล่นหรือว่าแบบต้องมานั่ง อ่า มานั่งตัดคลิปให้ทุกคนดูอะครับ <laughs> อ่ะถ้าทำได้ผมก็จะพยายามทำให้นะครับ ผมผมก็จะไม่ทิ้งทุกคนนะ เออรักผู้รักผู้ชมครับ รักผู้ชม <laughs> โอเค ส่วนของแต่งนะผม ของแต่งเป็น อ่า แว่นโดฟานะ ลด damage แปดเปอร์เซ็นต์ นะผม บวก stat ทุกอย่างตั้งแต่ damage ผล damage ปืน damage อ่า ดาบนะผม แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความถึก เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ นะผม อ่า หรือว่าจะใช้เป็น Dark Cloak ก็ได้ เป็น Dark Cloak นี่เพิ่มทั้ง Energy แล้วก็ Healing นะผม อย่างละ เดี๋ยวนะ เท่าไหร่เนาะ สองร้อยห้าสิบ หรือเปล่านี่แหละ ผมจะไม่ผิด ผมจะไม่เช็คให้ แต่ผมจะไม่เช็คให้นะ ก็ บวก ผลนะผม damage ผลเยอะมาก เออ ผมจำได้แค่นี้ โอเค เดี๋ยวเราไปล่าค่าหัวด้วยผมบิ๊กมัมเลยนะผม เขาเรียกว่าไปล่าค่าหัวหรือไปตบคนดี โอเค ผมเพิ่ง ผมเพิ่งฟาร์มมาเลยนะ ไป อืม แช่ แช่ไม่โดนนะฮะ เอาไฟ เอาไฟโดนหัว อ่า แล้วก็ เอ่อ passive ของผลบิ๊กมัมนะผม เป็นดูดวิญญาณนะ เออ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เป็น เป็นดูดวิญญาณนะผม ก็คือจะได้สปิริต หรือว่าวิญญาณเนี่ย ขึ้นเรื่อยๆเลยนะ ตั้งแต่ ศูนย์ถึงเก้านะผม อ่า แล้วก็มี <laughs> สัตว์นานาชนิดนะฮะ จะเรียกว่าสัตว์ไหมอ่ะ ก็มีต้นไม้พิษนะผม ต้นไม้พิษไหม ไม่ไม่ มันต้นเห็ด ต้นเห็ด ต้นเห็ดพิษ อ่า แล้วก็มีกบนะ กบ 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 นี่กบ กบ ก็น่ารักอ่ะ งำ <laughs> กบ กบ กบก็น่ารัก แล้วก็มีดาวนะผม แต่ก่อนเป็น อ่า ดอกทานตะวันนะ แต่เดี๋ยวนี้คือเป็นดาวแล้วนะ ลอยไปลอยมาช่วยฮิวนะผม แล้วก็มีรู้สึกว่า มัน มันสุ มันแบบสุ่มนะ เป็นการเสกแบบสุ่มนะผม สามารถฮิวตัวเองได้ แล้วก็มีหมูบินนะ หมูบิน หมูบิน เออ หมู หมูก็น่ารักเหมือนกันนะ เออ หมูบิน หมูบิน เพิ่มสปีดให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะผม ถ้าหมูบินเท่าไหร่ ประมาณ สี่ห้า ตัวนี่แหละ ก็คือแบบ แว้นเลยอะ แว้นเลยอะ โอเค เดี๋ยว เราไปล่าค่าหัวกันดีกว่า ไปเลย เอ่อ อ๋อ เหมือนเขาจะไม่เพื่อนกันนะ งั้นเรายิงฉีด ฉีด ฉีด อืม แช่ต่อ อืม ไม่โดน อืม ผลพระ ดูดวิญญาณผลพระ แล้วก็เสกเล่นนะ เสกเล่น ถ้าเราได้ดาวเราก็จะได้ เอ่อ ฮิวนะ ถ้าเราได้หมูเราก็ได้วิ่งนะครับผม เราก็ได้แว้นนะ เออ โคตรข้อดี อ้าว ชิบหายละ โอ๊ย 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 โอ้ มังกรแปลงร่าง มังกรแปลงร่าง อืม ยิง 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 ตุ้ม ดูดวิญญาณ เออ ได้ค่าหัว ได้ค่าหัว มาดี มาดี แช่ เอาไปกิน เอาไปกิน ลน ลน ลนไฟ ลนไฟ ดูดวิญญาณ อืม มันเลย บิลิซี บิลิซี เอเสกลงพื้น อืม แช่ ดูด ยิงต่อ อืม อืม ไม่โดน มันมาก เฮ้ย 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 โอ้โห หนีใหญ่ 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 ใหญ่แล้ว หนีใหญ่แล้ว หนีใหญ่แล้ว เอาลงน้ำ ลงน้ำ น้ำไง เออ แค่เรียบร้อยแตก เอาไฟไปกินเอาไฟไปกิน เฮ้ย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 คิดว่าหนีไปอย่างนั้นน่ะหนีได้เหรอ คิดว่าหนีไปอย่างนั้นน่ะหนีได้เหรอ ยิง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 ตุ้มหัวแตกอืมอืมมาดีมาดี เอามาดี
Nope.
ยิงลุมอยู่เลย อืมเอาไฟไปกินโอ้โหหลบได้หมดเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คืออะไร skill ระยะไกลนี่ต้อง ต้องพึ่งไอ End of Time อย่างเดียวนะ ส่วน skill อื่นเป็น skill ที่ระยะใกล้มากเลยนะผม ได้อะไรเลย เอ้ย เชียร์ละเชียร์ละเชียร์ละ เชียร์ละ เชียร์ละ สวัสดีครับอืม อืมตุ้ม เสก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  นะครับอืมวิ่งอย่างเร็วอืมดูดวิญญาณ อืมยิง อืม อ๋อมันล่างไม่ได้นี่หว่า อืมดูดวิญญาณ skill มันใช้ยากอยู่นะ เล่น แต่มี skill ที่ใช้ง่ายอยู่อะ skill V ulti มันอะ เนี่ย ยิงไปแค่นั้นแหละเออ เออ อะไรครับน้อง ดูด ยิง ตู้ม สี่พันแปดร้อยแปดสิบ ขนาดว่ามันผมเพิ่งฟาร์มเวลมาสดๆเลยนะ ที่สามสิบ เอ็ม ด้วยกันนะครับผม buff เท่ากันนะ เพื่อนผมจะตายแล้วเพื่อนผมจะตายแล้ว เฮ้ย เฮ้ยย่าย่าเสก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  ไอ้ชาไอ้ชา ไอ้ยา แช่ตุ้มอืมไม่โดน ยิง เหมือนมีคนจะได้ไปล่าค่าหัวใหม่ไม่เป็นไรหรอก
Huh?
เออ อืมดูด ดูดไม่ได้ ดูดไม่ได้ดูดไม่ได้ แค่ ดูด ผลก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน ยิงไป ฮะ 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 เออ เขาเป็นโรคอะไรกันฮึ แชร์ระเบิดตูมอืม ผมไม่ค่อยแนะนำให้เล่นอ่า ดาบ เขาเรียกว่าดาบอะไรวะ มันมันก็เล่นได้แหละถ้าใครเล่นเป็นนะไอ้ดาบอ่า คาตาคุเรียครับที่มันดึงคนได้ อืมแช่ มามาดิ ดูด ยิงผิดไป <laughs> ยิงยิงยิง อืมรอดรอดเหรอ รอดเหรอ ติดติด ดูด รอดเหรอ ฮะ ฮะ ติดติด แค่โอ้ไม่ได้ ถ้าอยากให้คนมันอยู่ก็น่าจะต้องยิงกับฟ้านะ แช่ระเบิด อืม เปิดเทียนออกได้ โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ เฮ้ย เฮ้ยอ่าเราไม่มี skill ดาบอะดิ เราไม่มี skill ดาบอะดิ อ่ะ ยิงยิงยิงกวาดกวาดอืมไม่โดนโดนเอง อืมแช่ระเบิดไม่โดน
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
เอื้อ
รู้สึกว่าเหมือนจะมีคนได้ไปล่าค่าหัวใหม่
<laughs> เออโอเคโอเคผมมาเท่านี้แหละนะผู้ชม เออสำหรับผลบิ๊กมัมก็ มีประมาณนี้เออเซตนี้ก็เล่นได้นะ แต่ว่า <laughs> ผมโดนเพื่อนลูบไปแล้ว <laughs> เนื่องจากอ่าเราไม่ได้เล่นสายผลนะ ก็เลยผมก็เลยเล่นไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ <laughs> โอเคกูได้เวลาค่าหัวใหม่ <laughs> เคย
<chuckles>
<laughs> โอเคโอเค ตามนี้ทุกคนก็ใช้เซตนี้เล่นได้นะ เออเอาไปล่าค่าหัวด้วย
เป็นเป็นเป็น
อ่ะว่าไงครับ ไปตายซะ
<chuckles>
โอเคต่อคลิปนี้ไอเวนชแนลก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบาย
ตาย เอ๊ะ
อืมอื
<chuckles>
ม
連続した僕の夏休みはやがて記憶回路のゲートでいくつかにちぎれて断続的な絵になったのです。銀河を旅する星の子らはパイサムニアの影みたい。抱えきれないくらいの歴史に浮かんでる。テカテカと君は流れ歌方のごとく消えてまた誰かの愛に触れて、それは君をかたどるでしょう。